Yeah! Everybody in the club right now. What's up? If you standing around, what? You need to get the fuck up out of here.
เหนื่อยหาย
Get out. Cause when we come in the club, what's up? We like to get fucking crazy. Yeah. You know what?
เยอะเลยใกล้แล้วเสร็จแล้วด้วย
Let's fucking use it. Get out of your mind. Get out of your mind.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Madhop Channel นะครับผมเรามาตามกิจกรรมกันครับวันนี้เราจะมาประกาศผู้โชคดีนะครับ ของกิจกรรมแชร์ปุ๊บลุ้นรับนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาจับผู้โชคดีนะครับเราจะไม่จับคนที่คนแรกแล้วจับไปปุ๊บได้มันจะไม่ลุ้นนะครับคนที่มีสิทธิ์ในการเล่นนะครับขอบอกก่อนเลยว่า มีทั้งหมด102คนครับจากจำนวนผู้แชร์ทั้งหมด195คนครับก็อดได้ไปเพราะว่า ทำตามกิจกรรมกติกาไม่ครบนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับกันเลยนะครับเราจะไม่จับคนแรกนะครับ เราจะจับคนที่5ครับผมลองดูครับ คนแรกครับ คุณ Under Pen มาไม่ได้นะครับคนแรกไม่ได้นะครับ เราต้องรีบไปนะเดี๋ยวไปซ้อมแมทฮอปไม่ทัน คนที่สองครับ อ๋อพี่ต่อนะครับคุณธนพลพรหมลาดนะครับผม จากจังหวัดกรุงเทพนะครับอ่อนนุชนี่เองครับผม คนที่สามนะครับคุณตี PTS นะครับ ทำไมเป็นคนรู้จักทั้งนั้นเลยเรารู้จักแต่เขาไม่รู้จัก คนที่สี่นะครับ อภิสิทธิ์บุญยังครับผม คนที่ห้าครับคนสุดท้ายครับ
เอาอภิสิทธิ์เขามาเล่น Madhop ด้วยเหรอ
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอสัตว์ทุยไม่ใช่ครับ คนที่ห้านะครับ ก็คือผู้โชคดีนั่นเองคุณดีดันเจอดีนะครับผม ทำไมวันนี้เราเล่นเร็วเพราะว่าเดี๋ยว พรุ่งให้ดูชัดๆก่อนคนนี้ครับคุณดีดันเจอดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปเล่น Madhop กันแล้วที่สนามหลวงครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับติดตามได้ใน Madhop Facebook นะครับผมเข้ามาชมกิจกรรมพวกเราได้หรือว่าใน YouTube นะครับจากทีม Mad Siam ครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะ มาเล่นกิจกรรมดีๆอย่างนี้ติดตามเราเรื่อยๆครับใน Facebook ก็มาเล่นกิจกรรมเราจะมีทุกเดือนครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดราคาหรือว่าอะไรก็ตามก็ดูนะครับแล้ววันนี้พวกเราจะไปเล่นกันที่สนามหลวงนะครับผมตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปครับกับทีม Mad Siam ครับผมถ้าใครๆอยากสนใจไปเล่นก็เจอพวกเราได้ทุกวันเสาร์ครับแต่วันนี้เราไปเล่นวันอาทิตย์กันและก็ เดี๋ยวคุณดีแดนเจอร์นะครับเดี๋ยวผมจะส่ง ข้อความมาหาคุณแล้วก็ให้คุณส่งเรื่องน้ำหนักของคุณแล้วก็สีที่คุณต้องการมานะครับแล้วก็วันนี้เราต้องรีบไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเล่น Madhop กับเพื่อนๆไม่ทันเดี๋ยวเพื่อนๆแม่งรอสำหรับวันนี้พวกเราทีม Madhop ต้องลาไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใคร <laughs> ยังไม่จบเลยเดี๋ยวใครสนใจอยากซื้อ Madhop นะครับโทรได้ที่ 562 9178 ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ที่ตัวละ 8,000 บาทเท่านั้น ถ้าอยากเล่นก็โทรมาเลยครับ ด้านล่างนี้เลยครับ เบอร์เรา ตรงด้านล่างยังวะ ด้านล่างแล้วโทรมาครับผม และวันนี้ผมตัวแทนของ Madhop นะครับ Madhop CEO ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาพบกันใหม่กับกิจกรรมครั้งหน้าครับผม ผมปาล์มเดอะปาล์มแมสเอ็มแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ เย้